เอา เดา
สองสาวพาสแต็กพี่น้อง
ขายหยังอันนี้ โมแม่นจ่ายได้ จ่ายได้
เอามาใจเนี่ย
หัวเงินไผเงินมันติ
เด้อ
บ่แล้วเงินไผเงินมัน
อยากอะไรเด้นี่หิวข้าว
หัว เงินไผเงินมัน
ไม่เดียว ไม่เดียวนี่
พี่ของเจ้าฮะ พี่
บ่สุกเลย
อ้าวแม่
สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดีเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ มาพบพ้อกับคำแสงพี่น้องอยู่บ้านไม่เฒ่าเนาะเพราะว่ามาอยู่นี่ได้
สามมื้อ
แม่นมื้อที่3มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิได้กลับมื้อใดบางเทื่อก็มื้ออื่นบางเทื่อก็มื้อนี้เนาะ เบิ่งไปก่อนเนาะ
สิเมื่อมื้อนี้เลย
มาซอยเวียก นี่แหละเนาะมาขายอันนี้นี่
มาซอยเวียกหรือหน้าหรือนอน
มาขายอันปิ้งไก่เนาะไม่เฒ่า
เออ
ครับ อิหยังว่าเขินเป็นพ่อค้าซะเนาะ ขายเครื่องเนาะให้ไม่เฒ่าเนาะ ปิ้ง อันนี้เนาะปิ้งไต้กับปิ้ง
ปิ้งแต่ไก่
ตีนไก่เนาะไต้ไก่กับตีนไก่พี่น้องเนาะ อันนี้ไม้2,000เด้อพี่น้อง2,000ก็ถืออยู่
4 บาท3 บาท
4 บาทเนาะ
สาม
4 บาท ไม้4 บาทตัวนี้ไม้ 3,000เนาะถืออยู่5
หันบ่
บาท ปิ้งไก่เนาะขายพอได้ขายอยู่พี่น้องเนาะได้นำ ชาวบ้านเขามางั้นกำเนาะงั้นกำอันนี้แหละเพราะว่ายังบ่ทันได้ออกกำบ่ทันได้ออกไผ่อยู่พี่น้องเนาะ
หัว ให้ก็อยู่ได้ 3-4 มื้อ
ยังอี ก30 มื้อแม่นบ่
5-6 มื้อพู้น
มัน9 มื้อบ่เลย9 มื้อหรือ7 มื้อ
บ่เก้าก็เจ็ดนี่ล่ะ
แต่ว่าเฮาสิไปอันนั้นพี่น้องเนาะมานะ
ปานนั้นมันใหม่
เอาแจ้งเอามาเผาอ่ะ
จะว่าเอาบ่เอาละแม่
แจ็ค มาเผามาเผา
เอาละแม่เฮ้ยแม่นะ
ไม่นึงบ่
นี่แต่มันเห็น นี่เฮ้ยนี่มันมีอันนั้นน็อตมานำ
เอาเด้อ ไปพี่น้องมื้อนี้มี ส่วนน้องสาวมา เพื่อนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
เจียวไม่เจียวไม่เจียว
มา
ไป กี่เบิ่งเลยเด้อหมายเด้อ เจ๊ก
นั่งก่อนนะเนาะสาวเมยพี่น้อง
ไม่เลย
สิพากันไป ตามกินอยู่ป่า
ไปก่อนละอู้
บ่ทันได้ซื้อเกิบให้เพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเงินซื้อพี่น้อง
เพิ่น
เพราะว่าพาเพิ่นเที่ยวเมื่อวานนี่เกิบขาดพี่น้อง
เพิ่นก็ไปเอาเกิบแม่เพิ่นมาใส่พี่น้องแม่เพิ่นก็บ่มีเกิบใส่อีก
ตอนนี้เพิ่นใส่เกิบแม่บ่
เออ
มันสิลงไป
อาดีโน่
เฮ็ดกินอยู่
ทุ่งนา
ทุ่งนาอยู่อัน
คาเฟ่
สวนพ่อเฒ่าเนาะ
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้าเด็กน้อยไปเฮ็ดหยังอยู่นะ พี่น้อง อยู่นี่เป็นให้หน้าอะไรพี่น้องแต่ก่อนนี่
สวนพ่อเฒ่าเนาะเป็นสวนพ่อเฒ่าน้องพ่อเฒ่าเออเขาเก็บหมากบัวบ่
แม่นเบิดโดด รวมถึง นี่เขาตั้งนี่
มีหมากบัวเซยพี่น้อง
นิดหน่อยมาดี
บ่ฮู้เด้นี่ว่าพ่อเฒ่า มีหมากบัวมีน้องบัวเนาะ เดี๋ยวเรากินหมากบัวเล่น
นี่เขาทางนี้ นี่เขาทางนี้ หลอดเลย โอ้ยขาดไปเลย เราจะไปไหนได
ไป หยุดก่อนก็ได้
ไปเลยนะทายยักเลย โอ้ย นี่แล้ว สิมาปลูกเขื่อนอยู่นี่ <laughs> แหมอีพอได้เฮ็ดโค้งเขื่อนให้เรียบร้อย
โอ้ยบ่ นั่งนี่บ่
ได้บทที่อยู่
นี่แหละนะบัวอันนั้นบ่ได้มีตังค์ บ่ได้สาดมา
น่าจะเอาศาสตร์มาปู
ใส่เด็กหน่อยมาเอา ป้าเด็กหน่อย
เออใส่อีแม่
มาบอกบัว
ไม่ใช่หมากบัว มีแต่ดอก
เพราะว่านั่งอยู่นี่เนี่ย
มันบ่ทันแก่
นั่งอยู่หรือไปนั่งอยู่ไสนี่เปล่า
นั่งอยู่นี่นะ
นี่นางในใหม่เนี่ยเขามีศาสตร์
นั่งได้ดูแล้ว
เออนั่งอยู่ใหม่นี่แล้วบ่ต้องสาต้องเสิร์ชหรอก
เดี๋ยวจัดสถานที่ก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่า พื้นที่เฮาบ่ ท่านใด
อำนวยความสะดวก
บ่อำนวยความสะดวกให้เลย
อำนวยความสะดวกให้ปานใดเนาะ ยังแสงเรียนใหม่ก่อน นางน้อย นางน้อย ได้บ่หมากมัน
ดาว
บ่ได้ ในทุ่งนะ มาปั้นกันกินหน่อยติ น้องของพ่อเฒ่าเนาะ น้องบัวของพ่อเฒ่าพี่เนาะ พูนผมน้องกูยังลายพี่น้องเนาะแต่ว่ามันบ่ค่อยหมากมีแต่ดอกมันลายเนาะหมากมันบ่ ตัวมันบ่ทันได้หมากบ่ ค่อยลายปานใดที่เขาเก็บพี่น้องงาม
เป็นงัวน้ำเด้อ
เบิ่งเมียเพิ่นเตรียมอย่างดี
นี่ นี่พี่น้องมาพี่น้องนี่ สบายดีสองสาวเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
เอาน้ำตาลนะ
สาวเมยกับสาวลัดพี่น้อง
สวัสดี
สิมาเฮ็ด
กับดัดดี
เมนูหยังสู่กินมื้อนี้
ตำ
ตำบักหุ่ง
งัว
สำนั้น
ตำทุกอย่างเฮ็ด เหนียวบ่เหนียว
มีผู้ช่วยได้พี่น้องเนาะ
สมะนาว
ซอยกันเนาะเผากิน
สมะนาว
เพราะว่ายังบ่ทันได้กินข้าวเลยพี่น้องหิวอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ ถ้าเอาตอนนี้หิวนะจังมาจังพากันมาเฮ็ดกิน
แท้ค่ะเบียก เบียกลายพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็ชิวหิวแล้วก็โทรเอาสาวเมยมาอีกพี่น้องเนาะ มาอันโซซิมือ ตำ
ค่ะ
สู่กินเนาะมื้อนี้เนาะ
แต่อย่าหัวบักนาว
ขี้ลายขี้ลายมักนาวกะ
มันตาอยู่ในกรงสิ พี่ขันไปเกี่ยว มันสูง
ล้างใส่ได้โลด มันมีน้ำอยู่พุ่นน้ำได้บ่ได้
หอมอยู่เนาะ
น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปตำหวานเนี่ยบ่ได้ใส่แล้วเปลือกมะนาว
เยื่อยากูก็บ่ได้ใส่ถือให้
ความมันคม ฮะเด็กปลาแดกตอนตักไว้ก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ปลาแดก
ปานนั้นเตรียม
เมืองโค้งเมืองม่นพี่น้อง
นี่พี่น้อง ขั้นแรกนี่ก็ตำบักถั่วก่อนเนาะ
บ่ได้ตำบักถั่วตำเถอะ
แ
โอ้ยเอาเปล่าแซ่
ล้วก็จังร่วม
แซ่บมือ
เส้นขนมจีนเนาะเส้นข้าวปุ้นพี่น้องกับ
ข้าวปุ้น
ตำ เส้นมะฮุงเนาะ
มะละกอ
มะละกอ หมดพี่น้อง
ใส่บ่
มื้อนี้สาวเมยโซซีมือเนาะอะ มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันสิแซ่
เฮ็ดกินแซ่บได้สาม
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้
บส่ำใด
อยู่นำเพิ่นก็มีแต่เพิ่นเฮ็ดให้กินพี่น้องกินข้าวหุงกับตำบักหุ่งซื่อๆก็แซ่บเอาหยัง
เอามา เอาจอง
ได้หมู่ได้วันนี้เนาะพอได้หมู่แล้วอยู่บ้านอยู่เมือง
เออเจ้าก็เมื่อบ่บัดนี้จะสิป้าขอยอยู่บ้าน
เอ้า
ก็ดีโดดหั่นติ
คันใจสิเมื่อหน้าก็เมื่อ
บ่ใส่ปลาแดกบ่ได้มา
โอ้ยเนาะปานนั้นตักไว้ เอาไป
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ใส่อีก
ถ้าบ่ใส่ก็บ่แซ่บ
น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส
แล้วว่าน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์
ตาแม่บุญร่ำเจ้าเก่าบ่
แม่นซะบ่
แม่น
ประมาณ
บ่แม่นแม่นั่นบ่
เฮ็ดสิมันคือบ่ซื้อมาให้กูซิมแหน่
แม่หยัง
น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์
โอ้ยจักกูมาแต่ยามใดเนาะมึงกำลังถามโอ้
โอ้ในบ้านเขาชื่อดียัง
ฮะ
ในบ้านชื่อดียัง
บ่มี
บ่มี
นี่ไปใช้แม่อี
น้ำปลาร้าแม่
มีแต่อยู่เซมีแต่อยู่เซ
พิมพ์ ปลาแดกอันปลาซิวเราลงหน้า
บ่แม่นอันนะ
เอาแม่อีพิมพ์บ้านคอเลย
แม่อีพิมพ์ที่พายนะ
คนละแม่คนละพิมพ์เลย
ซิมอันนะ กับ หยัง น้ำปลาร้าอีขนเพชร
นี่ว่าเป็นนัว
อ่ะ สบายดีอีกเทื่อเด้อพี่น้องเนาะ
ใช้ เพราะว่าเห็นเขากินมันแสบนัวนะซิมเบิ่งมันแสบนัวคือเขาว่าอีติ
อันนี้เป็น อิหยังเขินฮอทดอกบ่
ดอกฮอทดอก
ฮอทดอกเนาะฮอทดอกลวกพี่น้องเอามาเป็นเหยื่อตั้มมื้อนี้
หมด นะ
แล้วก็ตัวนี้ เป็นตีนพี่น้องเนาะ ตีนก็
ตีนไก
ของไม่เท่าอะไรพี่น้องเนาะ
่ ตีนไม่เท่า
ตีนไม่เท่าพี่น้อง
ตีนไก่ อย่าว่าตีนแม่เฒ่า
ตีนไก่แม่แต่แม่เฒ่าขายว่าซั่นซะ
เขาแซงรักมากเนาะ ลักกับปิ้งแล้วก็ลักเอาใส่ถุงมาเลยพี่น้องเนาะ
ค่ะเนี่ย
ไม่เท่าบ่เห็นดอก ไม่เท่าบ่เบิ่งคลิปผู้ใดจังสิฮู้เนาะ
แม่เฒ่าคือสิบ่ได้
หมูสด
อืม
เปรี้ยวมาก
เอาสมๆหน่อยหนึงพี่น้องเนาะมันเสียบ่วะ หรือว่ารสชาติมันเป็นแบบนี้
แม่น
เสีย
บ่แม่นมันบูดรสชาติมันบ่แม่นแบบนี้ เอาชิมเบิ่ง อุ้ยชิมมาแดงแท้ อุ้ยสิบ่แสบปาก
อ๋อจ้ารถนะ มื้อนี้บ่มีกุ้งเด้อพี่น้องเนาะบ่มีกุ้งบ่มีหมึกพี่น้องมื้อนี้อัน
ปลาแดก
ยอด อิหยังว่าคือเนาะยอดซับเฮาบ่ถึงพี่น้อง
ปลาแดกกับน้ำส้มสายชู
ซับเฮาบ่ถึงพอเที่ยวเมื่อวานนี่เบิดเลยพี่น้อง
มันบ่มีบ่ใส่
นี่ก็เป็นสวนของพ่อเฒ่าเนาะ มีหนองบัว
อีก
มีต้นขี้เหล็กมีต้นกระทัน แล้วก็มีต้นกล้วย
กินเฟิร์นเลยนะเธอ
ต้นไผ่ แล้วก็ หลายอย่างเนาะพี่น้องของปลูกของพังเนาะ ตัวนี้เพิ่นก็สิสร้างเป็น เฮือน
แฟนหอ
สร้างเป็นเฮือนนี่แหละพี่น้อง
ลูกสาว
แฟนน้องเขาอาย คำแสง กับสาวหลาน
กับแสงบ่เอาเนาะพี่น้อง กับแสงหาเองสร้างเอง
เฮ้ย
อยู่เองพี่น้องเนาะมันจังบ่อึดอัดเป็นของเฮาเองเนาะ
แม่นอยู่คิดแบบเดียวดีอยู่ ก็ยิ่งอย่างไรเป็นของตัวเอง
อีนี่เขายังบ่อยากได้นะ ของพ่อเฒ่าของแม่เฒ่าของมูลของมังบ่เอา
เฮ็ดเองหาเองภูมิใจกว่า
อยากหาเอง ได้มากก็เป็นของตัวเองเนาะ อยู่กับบ่อึดอัดใจเฮา
เอาใส่ได้บ่
เอาเฮ็ดบัดนี้
ใส่ได้บ่
บ่แล้วซ้ำเฮาสิกินเบิดนี่แล้วกะว่าสิกินเบิด
มันใส่กับบุญอีกเลย
เออ
สิมามุนแท้
พอแล้ว
กระปุ่นอันใส่บ่หลายกระปุ่น
สิมามุนแท้บ่ฮู้
<laughs>
เด็กน้อยฝากเด้โอ้ยน้อย
อู้ดีแดงแท้แดงว่า
สิบ่แซ่บ
ซัมเมอร์อายุจักปีเลย
21
เออเสน้องรัดน้องรัดก็เกือบ 21เนาะ
เด็กน้อยก็ได้กันไปหั่นแหละ
แสดงว่าเกิดประมาณท้ายปีหัวปีประมาณนี้แหละ
สลัดเท่าไหร่
21สีเข้า
เขา
บ่แม่นข่อยหัน22เด้
อ้าว
กี่ตัวอีก ไม่ใช่เฒ่า
บ่ข่อยอายุหลายกว่าอีแหม
มันห่างกว่าประมาณรุ่นอ้ายข่อยมันเนี่ย
รุ่นเอื้อย สิมารุ่น
เอารุ่นบักเดียว
บ่อีเหนื่อยบ่มารุ่นบางเดียว
กว่าอีก บ่
กูสิไปใส่รุ่นบางเดียวได้จะได้
เออ แสดงว่ามึงกระดุดดุนกูน้อยนึง
ลุดๆลื่นๆกันหน่อยหนึงพี่น้อง
ดุน
ท้ายปีหัวปีสั้นๆเนาะ
น้องกูว่า
ห่างกันน่ะ
เออ
ห่างเดือน
น้องว่า
ห่างเดือน บ่ถึงปีเนาะห่างระยะเดือน
เป็น
โอ้มันมีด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 
เออ เป็นทั้งเอื้อยเป็นทั้งหมู่เป็นทั้งเสี่ยว เป็นทุกอย่าง
บัดนี้สิบ่แม่นเอื้อยกับหมู่ได้บัดนี้
ใช่ไหม
สิเป็นเอื้อยของกัน
เออ อันนั้นตอนยังหน่อยเนาะเขาว่าเขาเป็นแฟนกัน
ไปจะได้ตัวติดกันตลอด
หน้าคล้ายๆกันบัดมาเดี๋ยวนี้มันงามกว่าข่อยอีก
วันนี้ค่อย เมื่อไทยดิ
เออแสดงว่าเมื่อไทยนี่ต้องงาม
บ่แม่นอ้าวช่างว่าเขาเมื่อไทยเขารู้จักแต่งตัวกว่าอยู่บ้าน
เออ
อยู่บ้านก็แต่งตัวได้คือกัน
มากล้วยตั้มบ่วะ
แต่ก็บ่
ฮะ
บ่มากล้วย
มาเอาจานมา
ลัก
น้ำว้า
ลักตีนของไม่เท่าแล้วสิลักอันมากล้วยก็ไม่เท่ามาพอเท่าได้บัดนี้พี่น้อง มีแต่ลูกเคยคำลูกเคยคู่พี่น้อง เคยคำเคยคู่อยู่เนาะกล้วยต่ำบ่ได้พี่น้อง กล้วยต่ำเลยต่ำจากวีหนึ่งพี่น้องคักเลยได้นี่ มี เครือหนึ่งเนาะ มีต้นไผ่เลี้ยงหนองพี่น้องโอ้หยอดป้าทุกพี่น้อง แกงหน่อไม้เด้พี่น้อง มีแต่หยอดซ้ำแค้นซ้ำแค้นนี่พี่น้อง มาพี่น้องกินกันเลยเนาะ คำแสงก็อนุญาตขอตั้งกล่องก่อนพี่น้อง หาทีตั้งกล่องก่อนเนาะ แต่จะมานั่งกินนำกันเลยเด้อพี่น้อง
อ้าว
เฮ้ยเดา
สองสาวพาสแต็กพี่น้อง
เผ็ด
ว่าบ้านเฮาก็คือสแต็กกันแหละพี่น้องเนาะ เทศบ่
อีแพกเนี่ยใส่พริกใส่ว่า
ครัวตะบิดครัวบักลายแหละ มาพี่น้อง แซ่บๆน้องกันเด้อพี่น้อง
ต้องแจบเรื่องเผ็ด
ไม่กลัว เป็นไม่ท้าบอกคนนี้เลย
เออปินใจแซงกันไหนเฮากินอยู่ เฮากินหมูงามให้แซงให้แซง
บีต้านะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยแคมน้องขี้เหล็ก
จะได้จะเห็นตัวเองว่ามันชัดหรือบ่ชัด
หนองบัว
กล่อง
กะเอา ต้องกะเอาอย่างเดียว พี่น้อง
ตอนไหนขอเข้าใจว่าพวกจะเอากล่องใหญ่ถ่าย
บ่มีเงิน ตอนไหนแห้งโทรศัพท์ เจ็บบ่ คือกระเป๋าจริง
สุดยอดพี่น้อง มันมีเขาเนาะปั่นเนาะพอเลย <coughs> บ่แสบท้อง
มาปั่นน้ำลัง
เผ็ด
ผักเกษตรเนาะ พอดี
ระวังเด้อ
เพชรแนวนี้
ดูตาเด้อ
พอกินอยู่เพชรแนวนี้ เพชรหมู่บ้านนี่ <coughs> เหมือน
ชามือต่ำแถบทั้งหมดเนาะ
เรียกว่าประจำเอง
แถบเพื่อนกันแล้วเดี๋ยวกัน
จะไปกินซีมือขออีกเทื่อ
แถบ
มันแซ่บคนละแบบ
เจ้าต่ำแสบแสบแบบ เข้มเลิก
แบบขึ้นบ่ได้
แสบแสบแต่ว่าแบบว่ามันอยาก เข้มข้นกว่านี้ เข้มอ่อนเข้มเลิกๆถ้าสดเลิกๆเข้าไปมันสิเข้ม
เรา ข่อยเหมาะสมเฮ็ดกินกับข้าว เขาเห็นมันสิกลมกล่อมเหรอ เขาเห็นแล้วมัน สิบรรยายบ่ได้เด้อ
สุดยอดพี่น้อง
แซ่บปาก
ตีนนี่เป็นอะไร
เป็นใหม่ๆ
ไผ่ปีก
แม่เจ้า
เฮ้ย พอแก้วปีกมา เก็บหน่อยเอาพวกเนาะ
สุดยอดพี่น้อง
สุดยอดแล้วกับเพชร
แซ่บจะออกสีใหม่ๆจังหน่อย
มันบ่ได้ชี้ใหม่ๆจังน้อยมันใหม่เบิด
มันตั้งใหม่เลย
รสชาติจะน้องเป็นหมกพริก
แบบตำแจ่วเนาะ แบบปากหวานด้วยนะ
อันที่เขากินมันแซ่บ
เผ็ด
ลาดชีบลงแม่นอยู่
ส่วนไผ่อีก ส่วนไผ่อีก
เผ็ดเผ็ด
เพชรน้ำเพชรน้ำมันเลย ของผัวขอได้
เอาแม่งหน่อย มา
เจ้าสมหน้ามา
เอามา
จะสิเก็บไปเฮ็ดหยังหรอกบ่
เก็บไปวาดให้แม่โก้
วันศีลบ่มื้อนี้
อื่น โก้แล้วสิไปเก็บเบิด
เจ้า จะไปจำศีลเหรอ
แต่ในกรงหยิบ
เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะ
เผ็ด
สุดยอดเลย
คนสิเศร้า
สาวเมยตำ
ก็ว่ามันยังแซ่บอยู่
โอ้ย
มันสิกินต่อก็ว่าคือมันเผ็ดแห้งเขา
เผ็ด
ดีนก็ไม่พี่น้องเป็นมะเร็งมาจาก
เออเป็นกะกูสิพาไปหาหมอดอก หมอผี โอ้ฝน ดำปื้อๆเลยค่ะ
เนาะตกแล้วตรงนั้นเลย
เนี่ยอีกปลายหน้าเลย
คนกระไรจีมอเขาใหม่เลยพี่น้องคือเมื่อวานนี้แล้วเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ไปลินนะ พาสาวๆไปลินนะ วัดผู้เนาะคนไล่อีกพี่น้อง
ผมตกก่อน
เลย มันคือว่ากินล่ะ
บ้าบ้าเอาเบิ้งนะ พี่น้องงามเลย
ไปทาบบ่บัดนี้
เอาเขาพระเนาะ เอาเข้าวัด
อะไรก็
ไปไหว้พระมื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันศีลเนาะ เราขอจำศีลกันมัน อันนี้ มันนี่ก็วันศีลหน่อยป่ะแม่ ตีกงแหลกเนาะพี่น้อง
มันเสียไปไหน
ตีกงแหลกเนาะมันนี่ก็วันศีลหน่อยมื้ออื่นศีลใหญ่พี่น้อง อยู่วัดบ่มีอันน่ะบ่มี เรือไผ่
บ่
หมู่ประเทศเนาะ
บ่แม่นห่อเขา
หัวย่างหัวเขา
อยู่บ้านมีเมื่อว่าแต่ชิ้นใหญ่มาเขาไปหรอ
ชิ้น15มี
มีเวียนเทียน
แต่กะบ้านเพิ่นหันชิ้น8บ่ได้ใส่บาตรคือบ้านเฮาอีกได้
ชิ้นหน่อยก็ไม่ ชิ้นหน่อยก็มีหมู่เฮ็ดไว้ในวัดไหนเป็นอะไรเวียนเรือไผ่นี่
อยู่อ่ะก็มี
เที่ยว
ยามมันชิ้นหมู่เขาไปหรอ ไปเวียน
ของเฮายามแต่ ห่อเขาเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ ทีมงานคำแสงบ้านนาในพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง มากับกดไลค์ใส่กับกด love
ใครอยากมาเที่ยวบ้านน้องรัฐก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิ
น้องดอยสิพาเที่ยว
มาบุขี้ต้มนี่แหละพี่น้องเนาะทางเขาเฮือนเขาซ่านพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
พาเก็บหอยสดีพี่น้อง